สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง GTA i แล้วก็ลิงก์ด้วย เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง โอเค เฮ้ย โอเคนะครับ อันดับแรกคุณต้องมีโปรแกรมuTorrent ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เอ้ย เฮ้ย อย่าช้า อย่าช้า ใจเย็นใจเย็นโอเค มาแล้ว โอเคครับ ก็พิมพ์ไปว่า uTorrent ครับ ก็เข้าไปที่อันแรกนี่ ที่มันด้านล่างคลิป ด้านล่างลิงก์มันเป็นอันเนี้ย www torrent download มันจะไม่ติดไวรัสครับ มันเหมือนเว็บโดยตรงของมัน ก็ถ้าจะโหลดก็กดอันนี้ด้านล่าง หรือว่าใครจะไปโหลดใน 4share ก็ได้ 4share ลอง 4share ดู ในช่วงนี้ก็ TOT มันช้า ผมใช้ Wi-Fi เอา Wi-Fi ก็แรงมาเป็นทีเป็นทีนึงก็พิมพ์ไปว่า uTorrent ก็กด search ครับ เฮ้ย พิมพ์ผิดหรือเปล่าวะ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด โอเคครับ นี่ก็กดโหลดไปเลย เข้าไปก็เหมือนกับโหลดเพลงครับ โอเค อันดับต่อไปก็ต้องมีโปรแกรมนี้ Deamon Tools Lite เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เข้าไปเลย เข้าไปดิ โอเค เข้ามาก็ <coughs> มีหน้าตาแบบนี้ แบบนี้ โอเค ดาวน์โหลด last version ต่อไปก็รอกับมันเรื่อยๆ เนี่ย โปรแกรมของคุณกำลังดาวน์โหลดอยู่ตอนนี้ ก็ปล่อยมัน ปล่อยมันนะ ก็พักคลิปสักครู่ โอเคครับ เปิดคลิปมาอีกทีหนึ่งก็มันก็เด้งมาแล้วเนี่ย เนี่ยก็กดดาวน์โหลดไป ก็ติดตั้งกันทำตามธรรมดา ก็ออกไป ต่อไปเราก็จะมาโหลด GTA กันแล้วก็พิมพ์ไปเลย นี่เว็บนี้นะ the pirate by .sc เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง เข้าไปเลย GTA iv กด Pirate Search คลิกตรงนี้นะครับ ตรง อ เนี่ยแล้วก็กดเป็นเกม PC กด SE นี่หนึ่งรอบ รอมันโหลด ไปช้าว่ะ โอเคมาแล้ว ก็เข้าไปที่ GTA iv PC version ครับ ก็มันก็ต้องเปิดไว้สองหน้านะครับ อีกหน้าหนึ่งก็เขียนว่า crack GTA iv นะครับ Unity Search Search เข้าไปก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ PC แล้วก็กด SE หนึ่งรอบ ก็แอบนี่ อันนี้หน้าแรกครับ ที่กำลังรอโหลดเมื่อกี้ ก็มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ก็กด get this torrent ก็มีหน้าตาก็เปิดใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็จะมีหน้าตาของ เฮ้ย uTorrent ไหน ก็ ผมจะเปิด uTorrent ก่อนนะ ช่วงนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กครับโคตรกาก เฮ้ย10 นาทีแล้วอุ้ยเร็วๆโอเคครับมาเริ่มกันต่อก็ นี่หน้าตาของ uTorrent นี่ ก็ พอมันโหลดก็ นี่อันไหนวะ ไม่รู้อ่ะ นี่มั้ง ไม่แน่ใจ ก็พอสมมติว่าโหลดมาเสร็จ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้ แบบไหนวะ ไหนวะ นี่ก็จะได้แบบนี้ นี่ GTA DVD 1 DVD 2เนี่ย แล้วก็เปิดโปรแกรม Daemon Tools Lite ครับ คลิกขวาเมาส์ ก็ เพิ่มไปกดเพิ่ม กดเนี่ยแล้วก็เพิ่มไฟล์เมื่อกี้ไป ก็กดดับเบิลคลิกแล้วมันก็จะ burn ออกมาครับ burn ออกมา ตอนนี้ผมกำลังติดตั้ง Sleeping Dog อยู่นะนี่ Sleeping Dog ตอนนี้ เข้าไปก็ติดตั้งครับ พอโหลดไปได้สักครึ่งหนึ่งมันก็จะเด้งออกมา แล้วก็ให้ไปมันจะเด้งออกมาครับ แล้วก็ขั้นต่อไปก็ให้คุณ พอมันติดตั้งไปได้ครึ่งหนึ่งอะมันจะเด้งออกมาครับ ก็ดับเบิลคลิกดิส2พออีกนิดนึงมันจะเสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นดิส1เหมือนเดิม ครับใครไม่เข้าใจก็เม้นมาด้านล่างได้นะครับ โอเค ก็ นี่ก็คือคลิปแรกของผมนะครับ ก็ต่อไป Crack GTA ผมแนะนำให้เป็นเวอร์ชันนี้นะ patch มันนะ เดี๋ยวคลิกเข้าไป ตอนแรกได้มาอย่างนี้ก็แตกไฟล์ ไปนะ ก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ crack ก็ copy ไปทั้งหมดไปเลย วางไว้ที่โฟลเดอร์เกมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก patch ก็ติดตั้งธรรมดาติ๊กติ๊กติ๊กอ๋ออะไร อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ